ไฮไลท์เจ้า Yaris ATIV ตัวนี้คือ สวัสดีครับ ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถ TOYOTA YARIS ATIV หนึ่งจุดสอง เจ เกียร์ออโต้ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี Eco Car นะครับ เนี่ยได้เล่มมาเลยนะครับ กุญแจมี สอง ดอกประวัติดีมาก ไมล์น้อยน้อยนะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด แปดสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร เครื่องยนต์ Dual นะครับ วี วี ที ไอ วาล์วแปรผันทั้ง ไอ ดี ไอเสีย นี่คือห้องเครื่องที่แบบว่าใส ๆ เลยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อกระทะ ยางตรงปีนะครับ รถปี สองพันสิบแปด ยางปี สองพันสิบแปด ดันลอปขอบ สิบห้า นะครับ ยางค่อนข้างใหม่นะครับ ดอกยังลึกอยู่เลยนะครับ เดิมๆ ออกจากโรงงานเลย ไม่ได้แต่ง มาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส นะครับ หน้าดิสหลังดัมนะครับผม ไฟเลี้ยวอยู่ด้านแก้มขวาแก้มซ้ายนะครับ ที่กระจกมองข้างจะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ ไฟท้ายเนี่ยออกแบบเหมือนตาเหี่ยวนะครับ ดูแบบคมๆ มีโลโก้ Toyota นะครับ มีรุ่น Yaris มีคำว่า ATIV สีส้มอยู่ด้านหลัง TOYOTA YARIS ATIV เป็นรุ่นเดียวเลยในรุ่น Yaris นะครับ ก็คือทำเป็นซีดานแล้ว จะไม่ใช่ประตูที่ ห้า แล้วเหมือน Yaris ทั่วๆไป ข้อดีก็คือคุณผู้หญิงใช้ซื้อกับข้าวหรือว่าน้องผู้ชายที่แบบใส่รองเท้าที่แบบว่ามีกลิ่นอับเอาไว้ด้านหลัง ไม่มีกลิ่นเข้าไปในห้องโดยสารแน่นอน กว้างขวางใช้คำว่ากว้างขวางเลย ผมว่ายัดถุงก๊อฟได้ประมาณ สาม ถุงอะนะครับ รุ่นนี้จะไม่มียางอะไหล่แล้วนะ ไม่ต้องแปลกใจนะครับเอ้ยรถทำไมไม่มียางอะไหล่นะครับโตโยต้าเขาให้ชุดซ่อมฉุกเฉินมานะครับ จะมีเป็นปั๊มลมนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกตัวอุดยางแล้วกันนะครับ ตัวฉีดที่มันไปอุดยางสามารถที่จะขับรถในกรณีที่ยางรั่วได้ให้ไปถึงปั๊มได้นะครับ ไม่มีแล้วยางอะไหล่ไม่ต้องหนักรถ ประตูด้านหลัง โอ้กว้างครับ นั่งสบายนะ ขายืดได้เลยนะครับ สำหรับคนที่ออกจะอวบๆแบบผมหน่อย ก็ถือว่านั่งสบายนะครับ เขามีช่องใส่ที่ช่องที่แบบว่าล็อกคาร์ซีทไว้แล้วด้วยนะสำหรับท่านใดที่มีลูกเล็กนะครับ ลูกอ่อนก็เอาคาร์ซีทไว้ด้านหลังได้เลย ตัวนี้จะไม่มีระบบ keyless นะครับ จะเป็นกุญแจไขแบบเดิมๆเลยครับ เป็นกุญแจกุญแจธรรมดาเลยครับสำหรับ หนึ่งจุดสอง เจ นะครับ พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นธรรมดานะครับ เดิมๆ ดูเลขไมล์ท่านผู้ชม รถ สอง ปีวิ่ง สามหมื่น โอ้โห วิ่งน้อยมาก สภาพนางฟ้าเลยของผมคันนี้คุยแบบนี้เลยแล้วกัน แผงประตูมีอะไรมาให้บ้างนะครับ เซ็นทรัลล็อกมานะครับ มีล็อกกระจกนะครับ ประตู สี่ บานไฟฟ้านะครับ ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับผม กระจกมองข้างซ้ายขวานะครับ ปรับบานได้นะครับ พับไฟฟ้าไม่ได้นะครับ พับมืออยู่นะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ มีวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะครับ ใส่แผ่นดิสได้ ขยับมาเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับผมมี shift lock นะครับ ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ของเจ้า Yaris ATIV ตัวนี้คือโตโยต้าเขานำเสนอเรื่องความปลอดภัยเลย ให้แอร์แบ็กมาท่านผู้ชม แปด ใบนะครับ แปด ใบเต็มๆเลยนะครับ พวงมาลัย หนึ่ง สอง นะครับ เสาเป็น สี่ แล้วนะครับ นี่ ตรงเบาะมีใบที่ห้า ฝั่งนู้นอีกใบที่หก แล้วก็จะมีเสาหลังอีกสองตัวนะครับ แปดใบ แอร์แบ็กปลอดภัยมากๆนะครับสำหรับรถเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี Yaris Ativ น่าจะเป็นรุ่นแรกที่มี แอร์แบ็กเยอะที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันครับ Yaris Ativ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ หนึ่งจุดสอง เจ เกียร์ออโต้นะครับ โตโยต้าเนี่ยเขาการันตีไว้เลยว่า ยี่สิบ กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ ออกถนนใหญ่กันเลยครับ เดี๋ยวจะลองเหยียบดูแล้วกัน หนึ่งร้อยแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ยังนิ่งๆอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ โอ้ขึ้นสะพาน โอ้ก็หนึบ หนึบครับ ขับมัน ผมว่า เอทีฟ มันจะช่วงยาวๆกว่าไอ้ตัว Yaris ปกติ ห้า ประตูนะ ผมเคยขับไอ้ตัวเก่าอะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ผมว่าตัวนั้นมันจะเป็นช่วงสั้น โอ้โห เสียงยางเอียดเลยนะครับ พวงมาลัยคมมากนะครับ นิ่ง เสียงยางได้ยินไหมครับ เย็ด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 เลย วี เอส ซี ทำงาน สำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับ Yaris รุ่นนี้นะครับ หรือว่ากำลังมองหารถยนต์มือสองขนาดเล็กๆ ประหยัดน้ำมันสักรุ่นหนึ่ง คันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ได้ปีใหม่นะครับ ปี สองพันสิบแปด ยังเหลือ warranty จาก โตโยต้า อีกเกือบปีนะครับ ราคาออกห้างอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น วันนี้วิสารออโต้คาร์ของผมนะครับ ขายที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับเจ้า Yaris ATIV หนึ่งจุดสอง เจ เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบแปด สีขาวคันนี้ สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีๆนะครับ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถซื้อคนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องค้ำครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ คันนี้ปี สองพันสิบแปด แท้นะครับ วิสารออโต้คาร์ตั้งขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจอยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อมาได้เลยที่วิสารออโต้คาร์ฝากนะครับแฟนเพจหรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจวิสารออโต้คาร์นะครับ หรือว่า YouTube เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ